ถามเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเนี้ยค่ะ คือหนูเนี่ยรู้สึกว่า พยาบาทอะค่ะแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องอโหสิกรรม ก็คือเลิกกับสามีแต่ก็ประมาณปีหนึ่งอะค่ะแล้วก็เห็นว่าตัวเองฟุ้งซ่านแต่ก็เดินจงกรมไปแล้วก็ช่วงหลังเห็นว่ามันฟุ้งซ่านแต่มีความสบายในการเห็นความพยาบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางทีก็
เนี่ยกำลังจะพูดว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เราไม่เชื่อเรื่องการอภัยนะเพียงแต่เชื่อในรูปแบบของเชื่อผ่านรูปแบบของการเห็นจิต คือที่ผ่านมาเนี่ย มันดูไงว่าอาการพยาบาทเป็นยังไง และใจมันก็สบายขึ้น นี่ก็เป็นรูปแบบหนึ่งเป็นวิธีหนึ่งของการให้อภัยนะ เห็นความพยาบาทมันจะไม่พยาบาท ยิ่งเห็นความพยาบาทมากขึ้นเท่าไหร่ใจมันจะยิ่งถอนยิ่งห่างออกมาจากความพยาบาทมากขึ้นเท่านั้นนี่ก็คือรูปแบบหนึ่งของการให้อภัยนั่นเอง ขอให้มองอย่างนี้นะก็ดีแล้วนี่ทำไม
มันจะผ่านไปได้ใช่ไหมคะ
ได้สิ เพราะว่ามันห่างออกมาเรื่อยๆเนี่ยที่พี่เห็นเลยเนี่ยนะจิตของเราแต่ก่อนเนี่ย มันเศร้ามันเหมือนจะร้องไห้อยู่ตลอด อยู่กับอาการผูกใจ แต่ตอนนี้ใจมันห่างออกมาจากอาการผูก เพราะว่าเราดูมาเรื่อยๆแต่เราคิดยังคิดไม่เลิกเราก็นึกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ที่แท้ไม่ใช่นะอย่าไปดูที่ตัวความคิดอย่างเดียว เนี่ยอาการของใจมันถอนออกมานะมันห่างออกมาเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้สึกตัว เรายังนึกว่าถ้าเรายังคิดอยู่แปลว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จจริงๆไม่ใช่ ไอ้เนี่ยใจมันสว่างขึ้นนะ
อย่างเมื่อเช้าเดินจงกรมอะไรเงี้ยก็เป็นชั่วโมงแต่ก็เห็นใจมันเข้าไปแนบ
มันถอยออกมา
กับการคิดถึงเรื่องไม่ดีของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นเพราะคิด
แล้ว
ไม่ใช่แนบจริงถ้าแนบจริงมันต้องคิดไม่เลิก มันเข้าไปดึงดูดชั่วคราว ต้องแยกให้ออกถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยคิดอยู่ตลอดเวลาไม่เลิก อย่างนั้นเรียกว่าดูดติดอยู่กับความพยาบาท แล้วก็ร้อนอยู่ตลอดเวลาจิตเป็นอกุศลอยู่ตลอดเวลาแต่นี่จิตเป็นกุศล ในทุกขณะที่เรา มีสติเจริญสติ นะแล้วพอเราเห็นอย่าไปมองว่าถ้าเกิดความพยาบาทขึ้นมาปุ๊บตรงนั้นต้องเป็นอกุศลเสมอขอให้มองว่าเมื่อเกิดความพยาบาท จิตมันทำยังไงกับความพยาบาท ถ้าหากว่ามันเข้าไปล็อกอยู่กับความพยาบาทเหมือนเมื่อเช้าอย่างนั้นเรียกว่าอกุศล แต่ถ้าหากว่ามีความพยาบาทแล้วแม้แต่วินาทีเดียวเรารู้สึกถึงความพยาบาทว่าสักแต่เป็นภาวะอะไรเข้ามาแล้วเรารู้เราเห็น นี่เรียกว่าเจริญสติแล้วนี่เรียกว่าเป็นมหากุศลจิตแล้วในคัมภีร์มีบอกอยู่นะถ้าหากว่าเกิดอกุศลจิตแล้วมีความรู้ทันมีสติระลึกได้ มหากุศลจิตจะเกิดขึ้นแทนทันที สติที่รู้อกุศลคือมหากุศลจิตจำไว้นะแล้วถ้ายิ่งพยาบาทมันเข้ามามากเป็นเครื่องฝึกเครื่องกระตุ้นให้เราเกิดสติมากๆนั่นยิ่งแสดงให้เห็นการสั่งสมของไอ้ตัวมหากุศลจิตมากขึ้นทุกทีแต่ตอนนี้มันสว่างกว่าเดิมเยอะนะ
ขอบคุณค่ะ